สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถบดหน้าเหล็กหลังยางนะคะ จะเป็น DYNAPAC รุ่น CG หนึ่งหก ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ เล็ก เปิดสั่นอยู่กับที่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าสี่สูบนะคะ จะเป็นขับสองเพลานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาเทสสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ